ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสผมได้มาชี้แจงวิสัยทัศน์ถ้า ในฐานะคณบดีของแพทย์ม.เกษตรนะครับ โดยที่อ้างอิงจากเรื่องของโจทย์ก็คือว่าเราต้อง alignment ไปกับทางยุทธศาสตร์นะครับ ทีนี้ก็จะขออภัยด้วยครับ ถ้าเกิดสไลด์มันจะดูเด็กน้อยไปนะครับ สาเหตุที่เป็นอย่างนี้เป็นเพราะว่าผมต้องการสื่อสองอย่างครับ อันแรกเลยก็คือเราต้องการสิ่งที่มันแปลกใหม่ ที่ไม่เหมือนโรงเรียนแพทย์ ทั่วไปนะครับ อันที่สองก็คือเราจะของที่เป็นลูกหลานเรานะครับ เขาถึงที่จะ มาสมัครกับเราหรือว่ามาที่จะอยากเข้ามอเกษตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ผมนำเสนอในสไลด์ลักษณะในรูปแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าจะดูในเรื่องของทางห้ายุทธเนี่ยจะเห็นว่าทางมอเกษตรเนี่ยก็ได้ มีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลนะครับ ถ้าดูทั้งห้ายุทธในรายละเอียดแล้วเนี่ยถือว่าถ้าเราสามารถทำได้เนี่ยมอเกษตรจะไปได้อีกไกลแล้วก็สามารถที่จะพัฒนา ขึ้นมาอาจจะแซงหน้าทางมอมหิดลที่เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยทุกวันนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะไปสไลด์ที่สองนะครับ ทีนี้ถ้าดูในยุทธศาสตร์ทั้งห้ายุทธศาสตร์แล้วเนี่ยจะมีไล่ตั้งแต่เรื่องของการสร้างสรรค์ศาสตร์แห่งแผ่นดินนะครับ ยุทธศาสตร์ที่สองก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ยุทธศาสตร์ที่สามก็คือเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ รวมถึงการบริหารบนหลักธรรมาภิบาล ยุทธศาสตร์ที่สี่ก็คือเรื่องการบูรณาการนะครับ ทางด้านของสุขภาพและก็นวัตกรรม ส่วนยุทธศาสตร์ที่ห้าเนี่ยจะเรื่องของการเพิ่มศักยภาพในการบริหารจัดการนะครับ ถ้าดูทั้งห้าอันเนี่ยในห้ายุทธศาสตร์เนี่ยก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง alignment ไปด้วยกันนะครับ ไล่ตั้งแต่ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งจนถึงยุทธศาสตร์ที่ห้าทีนี้ผมจะมาชี้แจงในรายละเอียดในวิสัยทัศน์ของผมนะครับ ในยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง ถ้าดูในยุทธศาสตร์ที่หนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นเป็นเรื่องของการที่สร้างรายได้แล้วก็การมี Impact ต่อชุมชนต่อระดับประเทศนะครับ โดยที่ ผมเนี่ยจะเน้นเรื่องของการพัฒนาเรื่องของ การเรียนการสอนที่เป็นการเชิงบูรณาการนะครับคำว่าบูรณาการเนี่ยก็คือผมมองแล้วว่าในมอเกษตรเนี่ยมีคณะที่มีชื่อเสียงในระดับต้นๆของประเทศที่คนเลือกกันอยู่ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ ห้าถึงสี่ คณะ โดยที่ผม จะเป็นการเรื่องของการบูรณาการศาสตร์ความรู้ทั้งไม่เฉพาะทางทางด้านแพทย์อย่างเดียวนะครับ โดยที่ผมจะเน้นเป็นเรื่องของอาจจะขอความร่วมมือไปอีกทั้งห้าคณะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคณะเกษตร คณะวิทยาศาสตร์นะครับ คณะวนศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์ รวมถึงคณะวิศวะนะครับ สาเหตุที่เป็นแบบนี้ผมมองภาพใหญ่ของประเทศเนี่ย การที่จะขับเคลื่อนเรื่องของการสร้างศาสตร์แห่งแผ่นดินได้เนี่ย มันจะต้องมีวงล้อทั้งหมดอยู่ด้วยกัน สาม วงล้อนะครับ สามถึงสี่ วงล้อ วงล้อแรกเลยก็คือเรื่องของทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ วงล้อที่สองก็คือเรื่องของ การที่จะสร้างให้เป็น Medicopolis นะครับ วงล้อที่สามก็คือเรื่องของการบริการ ซึ่งทางฝั่งมอเกษตรเองก็มีโรงพยาบาลที่เตรียมที่จะสร้างอยู่แล้วนะครับ ส่วนวงล้อสุดท้ายเลยคือเรื่องของการขยายไปสู่ภาคอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งอันนี้จะเน้นเรื่องของการถ่ายทอด ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีนะครับ โดยที่เบสของ ทั้งหมดเนี่ยก็คือเรื่องของการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งจะเป็นเหมือนกิ่งต้นไม้ใหญ่ ที่เป็นเสาหลักนะครับสำหรับเรื่องของ ของยุทธศาสตร์ทั้งหมดนะครับ อย่างที่ที่ผมได้โชว์ไปในสไลด์แรกแล้วนะครับ โดยที่ในยุทธศาสตร์ที่หนึ่งเนี่ยก็คือจะเลือกเน้นเรื่องของการนำนวัตกรรมความรู้ใหม่ๆมาใช้ในการเทคโนโลยีการเรียนการสอนนะครับ โดยที่จะเป็นลักษณะการเรียนแบบผสมผสานคำว่าผสมผสานเนี่ยหมายถึงยังไงนะครับ หมายถึงเรื่องของการเรียนที่เป็นออนไลน์ผสมกับการเรียนที่เป็นในห้องนะครับ โดยที่จะเน้นหนักเป็นเรื่องของการที่ให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ เป็น lifelong study นะครับ รวมถึงมีการ reskill upskill นักศึกษาที่จะสามารถเข้ามา reskill หรือ upskill ตัวเองได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็รวมถึงการสอนการเรียนการสอนในห้องเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ wrap up นะครับ โดยที่จะเน้นเป็นเรื่องของการเป็น analytic thinking นะครับ ก็คือการคิดคิดวิเคราะห์นะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเน้นเรื่องของการ เรียนการการแพทย์ที่มีคุณภาพสูง ซึ่งถ้าเราเน้นเป็นเรื่องของการเรียนการสอนแบบนี้นั่นหมายความว่าเวลาที่เราเราจะ recruit คนมาเป็นอาจารย์เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องไม่ recruit แบบลักษณะเก่าๆนะครับ โดยที่จะเน้นเป็นเรื่องของอาจารย์ที่สามารถที่จะ เน้นสอนเรื่องของหลัก ปริญญาโทได้นะครับ ซึ่งมองแล้วเนี่ยทางด้านแพทย์เนี่ย ถ้ามันมีแค่บางสาขาที่จะสามารถสอนไปได้ถึงปริญญาเอกนะครับ แต่ว่ามันจะมีส่วนใหญ่เนี่ยจะสอนได้แค่ปริญญาโทตามที่ของกระทรวงอวที่ได้กำหนดไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการเรียนที่เราจะไม่ได้เรียนแต่แพทย์อย่างเดียวนะครับ เราจะเรียนเรื่องของแพทย์รวมถึงเรื่องของ ศาสตร์ความรู้ทางด้านห้า ห้าคณะที่ผมได้เอ่ยไปตอนต้นนะครับ โดยที่ตัวชี้วัดเนี่ยเราก็จะวัดเรื่องของ การอัตราการขอทุนนะครับ จากหน่วยงานนะครับ เรื่องของจำนวนโครงการที่ได้รับการสนับสนุนนะครับจำนวนนวัตกรรมการเรียนการสอนที่เราเอามาใช้นะครับ ส่วน ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการตีพิมพ์เรื่องของการจดสิทธิบัตรนะครับแล้วก็เรื่องของโครงการบริการชุมชนนะครับซึ่งอันเนี้ย ทางด้านมหาลัยเกษตรเนี่ยต้องการที่จะให้ ranking ใน เอส ดี จี ของเราเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้อง มีการลงไปการทำเรื่องของการบริการชุมชนนะครับการเพิ่มการสร้างเรื่องสุขภาพแล้วก็การเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนชุมชนต่างๆนะครับสำหรับในยุคหนึ่งก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับต่อไปผมจะเริ่มยุคที่สองเลยนะครับ จะมีใครถามอะไรในยุคหนึ่งไหมครับ
อาจารย์นำเสนอไปเลยครับต่อเนื่องไปเลยฮะ
ครับผม สำหรับยุคสองนะครับยุคสองก็จะเป็นเรื่องของความเป็นเลิศทางด้านวิชาการในระดับสากลนะครับ โดยที่อันนี้เราจะเน้นเรื่องของการสร้างเครือข่าย network นะครับรวมถึงเรื่องของ การ เอ่อการตีพิมพ์รวมถึงเรื่องของการพัฒนาบุคลากรนะครับโดยที่ทั้งหมดเนี่ยเราจะทำไปในลักษณะที่พร้อมกันนะครับก็คือการให้มีส่วนร่วมในระดับนานาชาตินะครับรวมถึงเรื่องของการที่เรา จะไปเป็น speaker ให้กับต่างประเทศนะครับซึ่งอันนี้มันจะสอดคล้องกับยุทธที่หนึ่งกรณีที่ว่าเราจะมองคือเราจะไม่ได้มองตลาดของเรื่องของนักศึกษานะครับที่อยู่เฉพาะในประเทศเราจะดูเรื่องของนักศึกษาที่ อยู่ต่างที่เป็นต่างประเทศที่เขาที่ต้องการที่จะเข้ามา เข้ามาในระบบของการศึกษาในมอเกษตรของเรานะครับ โดยที่ เราจะผลิตบัณฑิตที่มีความสามารถในการแข่งขันในเวทีโลกได้นะครับโดยที่เน้นเรื่องของทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ รวมถึงเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษเป็นเบสในการสื่อสารนะครับซึ่งจะทำให้นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะ ไป present ผลงานที่ต่างประเทศได้นะครับรวมถึงบุคลากรอาจารย์ของเราด้วยนะครับ โดยที่ตัวชี้วัดเนี่ยผมก็จะมองไว้แค่สาม สามอันก่อนนะครับก็คือเรื่องของการใส่ เอ็ม โอ ยู การสร้างเครือข่ายนะครับรวมถึงการสอบผ่านใบประกอบวิชาชีพซึ่งอันนี้มันจะเป็นเบสขั้นต้นของคณะแพทย์เรานะครับรวมถึงข้อสุดท้ายก็คือจำนวนบัณฑิตรวมถึงอาจารย์นะครับในการที่จะ ไป ศึกษาต่อในต่างประเทศที่ให้เขา accept เนี่ยได้เรทอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อไปยุคที่สามนะครับ ครับสำหรับยุทธที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการบริหารการเพิ่มคุณภาพและและประสิทธิภาพนะครับตามหลักธรรมาภิบาลนะครับซึ่งผมมองว่าเนี้ย base ของความของ keyword ของ ยุทธที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของความโปร่งใสนะครับตรวจสอบได้ อันแรกอันที่สองคือเรื่องของคุณภาพนะครับ โดยที่คุณภาพเนี่ยใน ในระบบของแพทย์ก็ในเรื่องการเรียนการสอนเนี่ยก็จะเป็นเน้นเรื่องของเกณฑ์ เอฟเฟก เป็นหลักนะครับโดยที่ base แรกสองปีแรกเนี่ยจะพยายามทำให้ได้ เอฟเฟก สองร้อยนะครับส่วน base ที่สองเนี่ยก็จะเป็น เอฟเฟก สามร้อยในปีที่สี่นะครับซึ่งตรงตามกับ ยุทธศาสตร์ของทางมหาลัยที่ได้ระบุไว้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเราจำเป็นที่จะต้องสร้าง วัฒนธรรม culture ของคณะแพทย์เกษตรนะครับที่เบสอยู่บนเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตและการมีจริยธรรมและความรับผิดชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอาจารย์ คือเริ่มต้นตั้งแต่ตัวคณบดีครับไปถึงตัวคณะอาจารย์แล้วก็นักศึกษานะครับซึ่งอันนี้มันจะทำให้เรามี culture ที่เข้มแข็งนะครับในการที่จะพัฒนา เรื่องของจริยธรรมธรรมาธิธรรมาภิบาลได้นะครับโดยที่ ตัวชี้วัดเนี่ยผมก็จะ ดูเรื่องของความพึงพอใจนะครับของผู้ที่มาติดต่อการใช้บริการความพึงพอใจของบัณฑิตนะครับความพึงพอใจของผู้ใช้บัณฑิต แล้วก็จะมีอัตราเรื่องการตรวจสอบและผ่านการควบคุมภายในเนี่ยอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการอบรมเพื่อพัฒนาอาชีพของบุคลากรนะครับก็อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จำนวนข้อร้องเรียนนะครับก็น้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือตัวชี้วัดในยุคที่สามนะครับ ต่อไปก็จะเป็นยุคที่สี่ สำหรับยุคที่สี่นะครับจะเป็นเรื่องของการบูรณาการศาสตร์สุขภาพและนวัตกรรมนะครับอันนี้ก็จะเน้นเรื่องของการ ส่งเสริมเรื่องของการนำการสร้างนวัตกรรมนะครับโดยที่ผมจะเน้นเป็นเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นหลักสูตรที่ถ้าสังเกตเนี่ยเทรนด์ของเมืองนอกแล้วก็ในประเทศเองเนี่ยจะเน้นเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการจะค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งอันนี้มันจะทำให้เราไปสอดคล้องกับยุคที่ห้าเรื่องของการสร้างรายได้นะครับ โดยที่ยุคที่สี่เนี่ยก็จะเป็นการเรื่อง การให้ความสำคัญกับการวิจัยนะครับแล้วก็นวัตกรรมความนวัตกรรมเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงนวัตกรรมที่เป็นชิ้นงานนะครับอาจจะเป็นเรื่องของนวัตกรรมที่เป็นเรื่องของ process นะครับเรื่องของ process เรื่องของกระบวนการทำงานก็ได้นะครับเรื่องถึงรวมถึงเรื่องการบริการเรื่องสุขภาพและชุมชนนะครับซึ่งทางฝั่งคณะแพทย์เราจะได้เปรียบอยู่แล้วเนื่องจากเรามีโรงพยาบาล เป็นของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เราสามารถที่จะมีที่ถ่ายทอดนวัตกรรมได้นะครับเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลก็จะเป็นที่ที่หนึ่งในการที่จะถ่ายทอดนวัตกรรมที่เราผลิตขึ้นรวมถึงชุมชน จากจากยุทธยุทธศาสตร์ที่สองนะครับที่เราได้เน้นเอ้ยยุทธศาสตร์ที่หนึ่งครับที่เราได้เน้นเรื่องของการบริการชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราสามารถที่จะสร้าง Impact ได้นะครับ โดยที่ตัวชี้วัดเนี่ยก็ตั้งใจไว้ว่าจะให้มีอย่างน้อยปีละสี่นวัตกรรมนะครับรวมถึงเรื่องการเอามาใช้เนี่ยก็จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเรื่องของการวิจัยและนวัตกรรม อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการตีพิมพ์นะครับซึ่งการตีพิมพ์เนี่ยตั้งใจไว้ให้มีอย่างน้อยปีละสี่ สี่งานวิจัยนะครับ สำหรับเรื่องยุทธศาสตร์ที่สี่ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นยุทธศาสตร์ที่ห้า สำหรับยุทธศาสตร์ที่ห้าเรื่องของการเพิ่มศักยภาพในการบริหารจัดการนะครับ keyword ของยุทธศาสตร์ที่ห้าก็คือเรื่องของการที่เราจะต้อง มี เพิ่มผลผลิตได้ภายใต้สภาวะแวดล้อมที่จำกัดนะครับรวมถึงเรื่องของการมีคุณภาพ